อ่าสวัสดีครับวันนี้ เราพาท่านผู้ชมนะครับที่รับชมช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับผม เราพามาพบกับอีแตนนะครับผมเป็นด้านหน้าสำหรับอีแตนคันนี้ก็เป็นอีแตน อ่าระบบใส่สายพานเป็นเพลาราวนะครับผมหรือว่าตุ๊กตา ระบบใส่สายพานเป็นเพลาราวนะครับเกียร์ สี่เกียร์เดินหน้านะครับผมเกียร์ห้าเป็นเกียร์ถอยแล้วก็จะมีเกียร์ฝากนะครับสำหรับคันนี้ ระบบเบรกมีสองระบบนะครับเป็นระบบเบรกน้ำมันด้วยแล้วก็ระบบเบรกดึงเพลากลางด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกเกียร์ฝากนะครับผมนี่ครับเกียร์ฝาก เกียร์ฝากปั่นดำเกียร์แปะนะครับผมตัวนี้ นี่ครับเขาปั่น นี่ครับเป็นลูกเกียร์ คัสซีเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับผมนี่ครับสภาพแหนบ อันนี้เป็นช่วงเพลาท้ายแล้วก็แหนบด้านท้ายนะครับผมแหนบหนา นี่ครับเป็นสภาพแหนบนะครับ ยางท่านท้ายเป็นยางขอบสิบสี่นะครับผม กระบะไม้ยาวสองเมตร แปดสิบเซนนะครับผมสำหรับคันนี้ กว้างเมตรหกสิบห้านะครับถือว่ากว้างกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาเดินชมโดยรอบคันกันนะครับ อันนี้เป็นช่วงเพลาท้ายนะครับ มีเบรกดึงล้อนะครับผมสองระบบเบรกเพลาด้วยเบรกน้ำมันด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ามั่นใจกันครับสำหรับการเบรกนะครับนี่ครับ เรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันกันนะครับนี่ครับเป็นสภาพยางฝั่งนี้ นี่ครับเป็นสภาพคัสซีสภาพตรงเตงสภาพแหนบนี่ครับ สภาพยางสองศูนย์ห้าขอบสิบสี่นี่ครับสภาพยาง เอ็กซ์ ซี ดี คัสซีสี่นิ้วนี่ครับเป็นท่อ สำหรับอีแตนคันนี้จัดว่าพร้อมนะครับผม อันนี้เป็นช่วงโดยสาร พวงมาลัยนะครับในเครื่อง สำหรับคันนี้ใครจะเอาแยกโครงแยกเครื่องได้นะครับผม เราแยกเครื่องก็ได้นะครับเอาเฉพาะโครงก็ได้ครับผมเฉพาะโครงก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับเฉพาะโครงเปล่านะครับผมเอาถ้าเอารวมเครื่องก็ เพิ่มอีก แปดพัน บาทนะครับผมเฉพาะเครื่องนะครับ ใครหาใช้งานนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ลากข้าวโพดลากมันนะครับลากข้าวลากไม้ตันนะครับผมลากไม้ยูคา ลากกระถินให้แพะนะครับผมลาก หญ้าให้วัวให้ควายครับคันนี้เหมาะนะครับผมสำหรับคันนี้ ใครหาใช้งานครับสำหรับคันนี้ ถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรจับต้องได้นะครับผมราคาโครงเปล่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาดูช่วงคานหน้าคานอะไร คันนี้เหมาะครับผมกระบะยาวสองเมตรแปดสิบกว้างเมตรหกสิบห้านะครับผม เป็นกระบะอีแตนทรงกระบะพื้นเรียบนะครับผม ลุยนาลุยทุ่งดีครับผมคันนี้ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วก็ชอบหรือว่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับทางร้านก็จะมีคันใหม่เข้ามาเรื่อย ถ้ากดติดตามไว้ก็จะได้เจอคันใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคันลูกค้าที่ติดตามรับชมบางท่านก็อาจจะไม่ถูกใจคันนี้รอดูรอชมคันต่อไปนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบก็ โทรมาคุยกันได้ครับผมเป็นอ่าโปรโมชั่นส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมเกินนั้นก็คิดตามระยะทางนะครับผม ใครหาใช้งานนะครับผมสำหรับคันนี้ถือว่าพร้อมๆครับกระบะไม้แน่นๆกันเลยครับผมสำหรับคันนี้ ช่วงคานช่วงเพลานะครับ เบรกเกียร์มีเกียร์ฝากให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เกียร์ฝากปั่นดัมหรือว่าเกียร์แปะนะครับ ตัวนี้มีมีมีเกียร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ ใครสนใจมาดูรถจริงได้ที่อำเภอดงเจริญนะครับผมจังหวัดพิจิตร นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สองนะครับ อีกเบอร์ก็จะเป็นศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า ห้า สอง แปดนะครับ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับผมสนใจก็ เข้ามาแวะเวียนมาชมกันได้นะครับผมสำหรับร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผมเอามาบิ้วทำสีใหม่ เช็คระบบใหม่นะครับผมการหยุดรถอะไรเงี้ยครับทางร้านเป็นร้านมือสองนะครับผมเอามาทำสีใหม่นะครับ เน้นเป็นราคาที่เกษตรกรจับต้องได้นะครับ สนใจทักมาได้นะครับช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ